ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยไปย่างตรวจมา ย่างตรวจรอบดึกมาครับสวัสดีรอบดึกครับผมพ่อกับป๋ายอด channel เด้อครับเด้อ ตีหนึ่งกว่าแล้วครับพี่น้องตีหนึ่งกว่าแล้ว หัวแต่ย่างตรวจมาพี่น้อง ย่างตรวจข้างในร้านหม่องร้านจอด เฝ้าร้านให้เพิ่นพี่น้องเฝ้าร้านให้เพิ่น ย่างเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่บ่มีรถพอคัน ออกไปเบิดแล้ว ใครแน่บ่ค่อยเมียบ่หยังบ่ได้จดรถจดลาคือจังอยู่คอนโดพี่น้อง โอ้ยตั้งก่อนก่อนที่ย้ายมาอยู่นี่พี่น้องเอ้ยอยู่คอนโด ยี่สิบสามสิบชั้น คนอยู่ก็หลายเป็นพันก็ห้อง พันก็ห้อง ลูกบ้านก็มีทุก รถทุกคันเนาะบัดที่เนี่ย หากร้านจอดน้อยบัดที่เนี่ย สมมุติว่า ลูกบ้านมีพันกว่าร้านจอดมีจากเปอร์เซ็นต์เนาะ มีจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็สิมีประมาณสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ พันสมมุติว่าพันห้อง ร้านจอดสิมีอยู่ประมาณสองสามร้อย สองสามร้อยช่องนี่นะ มันยากไปเด้บัดนี้มันยากรอปอภพี่น้องเอ้ย ว่าเพื่อนอยู่คอนโดเนาะที่ที่ผมย้ายมาเนี่ยยาก ยากหยังวะที ยากหาหม่องจอดรถให้ลูกบ้าน ช่องน้อยๆพันก็ห้องมีช่องจอดสองสามร้อยคัน มันสิจอดจังใดเบิด ผู้หลังคนนี่ มาอยู่ตั้งแต่ไอ้ โต หากเพิ่นบ่เอารถมานำเพราะว่าหยังเพิ่นหาหม้องจอดยากบางคนก็ไปหาเช่าหม้องจอดอยู่ใกล้ๆแล้วก็ย่างมา เว้าพื้นอยู่คอนโดเนาะหม้องจอดรถน้อยๆ ตัดปัญหาเรื่องปัญหาเรื่องจอดรถ บัดเทื่อเนี่ยมันหนักผู้ใดบัดนี้หนัก รอปอภยามคืนหาหม้องจอดรถให้ลูกบ้านพี่น้องเอ้ย คันบ่มีหม้องจอดก็จมว่าซั่นขี่วนนั่นวนนี่อยู่หั่นล่ะ รถทะเบียนนี่เคยกลับมาดึกต้องจำไว้ วอถามกันดิว่าซั่นมายัง มีว่างอยู่สองช่องนี่ฟ้าวมาเด้อผู้ใดมามาดึกๆมาแล้วก็โวยวายว่าบ่มีหม้องจอดนี่นะ ท้าแล้วก็ไทยคือนานมาแท้บางเที่ยเพิ่นมักกลับมาตีหนึ่งตีสองตีสาม กลับมาเจ้านี่จะต้องหาหม้องจอดให้เพิ่นให้ได้ ช่องน้อยๆช่องเนาะจอดเต็มช่องแล้วก็ต้องมาจอดซ้อนคันเด้บัดทีนี้พี่น้องซ้อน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 คันแต่ว่าต้องปลดเกียร์ว่างไว้เด้อเฮาเฮาต้องคอยตรวจเช็คดันดันลองเบิ่งว่าปลดเกียร์ว่างบ่น้อคันนี้ลองดันเบิ่งดันดันเบิดทุกคันคันบ่ปลดก็พูดแล้วตามทั้งห้องเลยล่ะตามให้ลงมาปลดมันสิยากเอาเวลายามเช้าเวลาเร่งด่วนเนาะหมู่เพิ่นสิออกจากช่องนี่ใส่เกียร์ว่างใส่เกียร์ไว้ก็ตายเท่านั้นล่ะเอาตามตั้งแต่เนิ่นๆเลยให้ฟ้าวลงมาปลดเจ้าสินอนยามใดก็สร้างเจ้าต้องลงลงมาปลดเกียร์เจ้ายามเช้ามันจึงสิบ่จมให้รปภไล่เบิ่งแต่ละคันแต่ละคันบัดเทื่อเนี่ยมันยากยากหยังวะติยากจดจดบันทึกถ้าตีตีรถสักสามร้อยกว่าคันสามร้อยรวมซ้อนคันประมาณเออซ้อนกันสามร้อยสี่ร้อยนะเราต้องจดบันทึกทุกคันเด้จดทะเบียนหยังยี่ห้อหยังสติกเกอร์อยู่เบอร์ห้องเบอร์ใดห้องนั้นชั้นใดมันมีบอกอยู่ในสติกเกอร์เนาะชั้นใดผมเป็นหัวหน้าชุดเนาะแต่ก่อนนี่หัวหน้าชุดนี่ต้องมีหน้าที่ที่หลังเที่ยงคืนไปแล้วต้องมีหน้าที่ตรวจเช็ครถจดบันทึกรถภายในมื้อนี้ไล่จดเบิดทุกคันจดเบิดทุกคันทะเบียนนี่ห้องใดห้องใดจดมือแรกพี่น้องเอ้ยรถสามร้อยสี่ร้อยคันเนี่ยจดตั้งแต่เที่ยงคืนฮอดตีห้าตีห้าก็บ่แล้วเลยครึ่งประมาณหน่อยหนึ่งบ่แล้วยังรถเป็นร้อยกว่าคันพุ่นน่ะมันค่อยจดสิแล้วเฮ็ดจั่งใดน้อจดบ่แล้วไปบอกกะยามเว้นบอกว่าจดรถบ่แล้วเด้อมื้อหลังมื้อหลังสิจดให้ใหม่มันใหม่ๆเนาะครับพี่น้องใหม่ๆบ่ฮู้หยังเนาะวนรถอยู่จั่งซั้นล่ะหาสติกเกอร์บางคนมีสติกเกอร์หากบ่ติดวางไว้หน้าเก๋งนั่นละคนที่วางไว้หน้าเก๋งสำหรับหยังวะติเพิ่นเอาไว้ท่าเวลาเพิ่นเปลี่ยนรถมาเพิ่นก็สิเอาจากคันนี้ไปไว้อีกคันหนึ่งคนที่ติดนั่นน่ะเพิ่นมีรถคันหนึ่งเพิ่นก็ติดถาวรเลยเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนรถเนาะคันสิไปมัวแกะๆเอาคันนั้นมาก็ต้องไปมัวแกะเพิ่นก็เสียเวลาเพิ่นเนาะเพิ่นก็เสียบบัตรแล้วก็วางไว้เฮาก็ไปส่องหาวางไว้ไสเนาะบางเที่ยวางไว้ในเก๊ะรถพุ่นน่ะ ยาก รถเสื้อผ้าจั่งซี้ละ รถเพิ่นก็ฝุ่นหลายๆย่างส่องอ้อมรถเพิ่นน่ะเนาะ ย่างหาสติกเกอร์น่ะหะกับรถเพิ่นบัดทีเนี่ยเสื้อดำเบิด บางคนก็ เป็นอาทิตย์จั่งค่อยล้างรถก็มีเฮาไป หะกับรถเพิ่นแม่นบ่ เสื้อดำเนาะหะหะส่องเบิ่งส่อง <laughs> ส่องเบิ่งสติกเกอร์ได้ส่องเบิ่งเสื้อก็ไปหานำรถเนาะดำเมื่อยนำรถนำลา ว่าเพิ่นคอนโดเนี่ยเมื่อย เมื่อยทั้งหาหม้องจอด เมื่อยทั้งจดรถ บัดเทื่อเนี่ยเนาะ อายุโดนๆไป ผมอยู่คอนโดได้ ปีสองปีสิเข้าสองปีนี่ล่ะ มื้อแรกก็จดช้าบ่แล้ว ต่อไปต่อมาก็เริ่มไวขึ้นไวขึ้น จาก เคยจดรถเที่ยงคืนฮอดตีห้าหกโมงเนี่ย ต่อมา จดเที่ยงคืน ช้าสุด ตีหนึ่ง ญ้อนหยังว่าติ มันจดทุกมื้อเนาะจดทุกมื้อ รถคันนี้ทะเบียนนี้อยู่ห้องใด เรายืนใส่เลยยืนใส่ส่องไปอีกบ่ต้องย่างแต่ก่อนนี่ต้องย่างไปใกล้ๆเดะส่องใกล้ๆเดะเดี๋ยวนี้ส่องเห็นสีเห็นทะเบียนก็ ซัดเลยจำเนาะความเคยชินมันจำห้องรถคันนี้ อ่าทะเบียนหยังสติกเกอร์อยู่ห้องใดจดใส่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  มันก็เลยไวความเคยชิน ยังว่าเนี่ยมีอายุมาก็เลยได้มาเฝ้าร้านเป็นร้าน สโมสรของ บริษัท มาเฝ้าก็เลยบ่เมื่อยแหน่ สมัยก่อนนี่แต่ก่อนนี่ทรงอายุบ่หลายเนาะทรงมีไฟจักหน่อยแต่ว่าเฒ่ามาแล้วก็จั่งซี้ละมาอยู่จั่งซี้ละจั่งค่อยสบาย เฝ้า ร้านให้เพิ่น รถลาก็บ่มีบ่มีให้จด สบายแหน่ เบิ่งแยงเบิ่งสิสิ่งผิดปกติเบิ่งฟืนเบิ่งไฟเบิ่งโอ่งเบิ่งแอร์ให้เพิ่น นั่นล่ะแจ้งมาก็ ส่งกะแล้วก็ กลับห้องนอนก็ส่ำนี้ล่ะ เงียบพี่น้องก็เลยถ่ายคลิปเว้ากับพี่น้อง เงียบ รถลาก็บ่ค่อยป้อมอยู่ข้างทางรถลาก็บ่ค่อยแล่นเห็นบ่ แล่นก็แล่นห่างๆเลยถ่ายคลิปเว้ากับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อครับป๋ายอด channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้กันเด้อครับ มาเว้าจาตามภาษา อาชีพรปภอาชีพคนเฮ็ดงานกลางคืนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสิมาอัปเดตเรื่องหยังจั่งค่อยพ้อกันใหม่ คลิปนี้แค่นี้เด้อครับ อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับ สวัสดีครับผม